มาเตรียมดินใส่กระถางไว้ปลูกผักอีกจ้าพี่น้อง ย้ายหน้าย้ายหลังอยู่นี่ล่ะจ้า ปลูกใส่กระถางใส่กะละมังก็ดีแนวนี้ล่ะจ้า เคลื่อนย้ายง่าย ส้นซะน้อพ่อใหญ่ไซมาขวางทางรถข้อย เตรียมเฟืองจ้า เศษเฟืองที่ลูกชายไปอัดมาล่ะ เอามาไว้ฮองก้นกะละมังจ้า ช่วงนี้บ่ทันได้คั้นน้ำอ้อยจ้าพี่น้อง ก็เลยใช้เป็นเฟืองแทน ฮองกะละมังไว้ก่อน พอเวลาเพิ่นเปื่อยก็สิเป็นปุ๋ยต่อจ้า ลูกชายขุดดินให้ ผสมกับกากมันจ้า ดินสองส่วน กากมันส่วนหนึ่ง กะกะเอาเลยจ้าพี่น้อง กะละมังหนึ่งก็ใส่คุหนึ่งกับอีกเคิ่งจ้ะ ใส่เต็มๆ ไปเลย เพราะว่าเวลาหดน้ำแล้วดินมันก็สิแจบลงคือเก่า นี่เป็นกองกากมันจ้า ลูกชายเพิ่นก็เอาไปสมดินนำ ใส่ครบแล้วเรียบร้อยก็หดน้ำจ้า หดน้ำให้ซุ่มๆ เฮาก็เอาเสียมมาสับๆ ยงๆ จ้ะ ให้ดินร่วนดี เฮ็ดทุกกะละมังเลยจ้า จากนั้นก็เอาเศษเฟืองคือเก่าล่ะจ้ะ เฟืองมุ่นๆ ปกหน้าไว้ก่อน แล้วก็หดน้ำ เป็นอันเรียบร้อยจ้า ขี้งัวขี้ไก่สิบ่ทันใส่เด้อจ้ะ ปลูกแล้วจัก 4-5 มื้อพู้นละ จั่งค่อยสิเพิ่มลงไป มาเห็นผักเพิ่นจะแม่นงามจ้ะพี่น้อง ผักกาดขาวปลีใหญ่จ้ะ เพิ่นปลูกห่างๆ ไว้ อดบ่ได้พี่น้อง ซื้อนำเพิ่นมากินนำจ้ะ หัวหนึ่ง ถ้าสิเอาหลายหัวมันก็สิกินบ่ทันจ้ะ หัวหนึ่งก็เกินคุ้มเกินพอแล้วจ้ะนี่ สวนเอื้อยแหล่เด้อ พิกัดบ้านเก่าขามจ้ะพี่น้อง เพิ่นขาย 20 บาท สิเอาต้นกล้านำเพิ่นไปปลูกนำจ้า เฮาเตรียมดินไว้บ่หลายก็ซื้อเอาผักคะน้ากับผักกาดขาวใหญ่นี่ล่ะจ้ะ ไปปลูก ปลูกกะละมังละห้าต้นจ้า ผักคะน้า ผักกาดขาวก็ปลูกกะละมังละต้นพอจ้ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นบำรุงได้ต้นใหญ่แฮงจ้ะ จั่งมาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิรอดหรือสิร่วง อากาศกลางเว็นก็ร้อนๆ เฮาก็เอาแนวมาปกก่อนเด้อจ้ะ จัก 4-5 มื้อพู้นละ เฮาจั่งค่อยเริ่มให้ฝุ่นจ้า ฝุ่นก็สิเป็นขี้งัวขี้ไก่ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า